สวัสดีครับสำหรับพระสมเด็จที่นำมาให้ชมและศึกษากัน ในคลิปนี้ ก็เป็นพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับ เป็นพระยุคปลาย องค์นี้นะฮะมีเส้นแซมสองเส้นก็คือตรง ใต้หน้าตักแล้วก็ใต้ฐานบัว นะครับ ลักษณะการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็เห็นค่อนข้างจะชัดเจน พื้นผิว เป็นตะปุ่มตะป่ำนะฮะ เส้นซุ้มมีการม้วนตัวเข้าไป เป็นพระยุคปลาย สังเกตได้จาก ฐานสิงห์นะฮะ ซึ่งปลายฐานจะเชิดขึ้นทั้งสองข้าง แล้วก็การนั่งเราจะเห็นพระบาทซ้ายนะครับ ฐานล่างสุด ส่วนมากด้านขวาจะตัดเฉียงกว่าด้านซ้าย แล้วก็มีเส้นบังคับพิมพ์นะครับ องค์นี้เส้นบังคับพิมพ์มองเห็นไม่ชัดเจนก็เนื่องจากพระมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ด้านหลังนะฮะเป็นหลังกระดาน ผิวนะฮะมีสูงมีต่ำ ซึ่งเกิดจากปูนที่งอกขึ้นมาแล้วก็ น่าจะเกิดจากลักที่หลุดล่อนออกไป นะครับ ด้านข้างนะฮะ ตามขอบเราก็ยังเห็นร่องรอยของปูนที่งอกขึ้นมาตามรอยแตกนะครับ เห็นเส้นของแม่พิมพ์หิน ด้านในเราก็เห็นองค์พระที่นูนเด่นงดงามนะครับ เส้นใต้ ตักเห็นชัดใต้ฐานที่สองเห็นชัดนะฮะ แล้วก็ฐานสิงห์เราจะเห็นความคมของฐาน แล้วก็เห็นปลายที่เชิดขึ้นทั้งสองด้านนะครับ พระอุระก็นูนเด่นงดงามนะฮะซอกแขนลึก เป็นลักษณะของ ลักนะฮะที่หลุดล่อนออกไปแล้วก็หลุดไม่หมดนะครับ พระกันมองไม่ค่อยเห็นนะฮะเนื่องจากมีปูนงอก และก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ปกติพิมพ์ใหญ่พระธานพิมพ์นี้นะฮะ พิมพ์ที่มีเส้นแซมสองเส้น เราจะเห็นพระกันสองข้างนะครับ แต่องค์นี้เห็นพระกันข้างเดียวนะครับ ตอนนี้เรามาดูภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูง ภาพนี้เป็นภาพด้านหลังนะฮะจะเห็น ร่องรอยของลักที่ยังหลุดไม่หมดชัดเจนนะครับ ที่มีลักษณะสีดำเทาแบบนี้นะฮะเป็นลักที่ยังหลุดไม่หมด แล้วก็มีปูนงอกขึ้นมา แทรกขึ้นมาทับนะครับ สีออก เหลืองใสน้ำตาลแบบนี้ก็คือ พื้นที่ที่ลักหลุดออกไปหมดนะครับ ลักษณะของปูนงอกนะสูงสูงต่ำต่ำมีมวลสารนะฮะเม็ดนี้ออกเป็นสีม่วงๆนะครับ ส่วนจุดดำจุดแดงนะฮะเราดูตาม เนื้อที่ ลักหลุดร่อนไปแล้วก็ยังพอมองเห็นจุดดำนะครับ อันนี้เป็นด้านหน้านะฮะพื้นผิว ที่ มีลักติดอยู่ลักหลุดไม่หมดนะฮะ เราเห็นปูนงอกขึ้นมาเป็นสีขาวเห็นปูนสาร นะครับ พระองค์นี้ถือว่าธรรมชาติดีนะฮะ เป็นพระที่ดูง่าย ตำแหน่งนี้เป็น เส้นซุ้มด้านซ้ายขององค์พระนะฮะ ตรงนี้เป็นนอกเส้นซุ้มด้านบน เราเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพเห็นผิวที่เป็นตะปุ่มตะป่ำ เห็นลักที่ยังหลุดไม่หมดนะครับ ตรงเส้นซุ้มก็มีการเซตตัว อันนี้เป็นเส้นซุ้มด้านขวานะฮะเนื้อเซตตัวเป็นก้อนเป็นก้อนนะครับ ธรรมชาติชัดเจนมาก ฐานล่างสุดด้านขวาตัดเฉียงนะครับ ผิวเป็นตะปุ่มตะป่ำ ฐานสิงห์ด้านซ้ายนะฮะตรงนี้เป็นหัวฐานสิงห์ด้านซ้าย ก็เชิดขึ้นนะครับ หัวฐานสิงห์ด้านขวานะฮะก็เชิดขึ้น เส้นสายมีการเซตตัวนะครับ ในพื้นที่ส่วนที่ต่ำก็มีปูนงอกขึ้นมาหนานะครับ ตรงนี้เป็นฐานบัวนะฮะ อันนี้เป็นใต้ตัก แล้วก็มีเส้นแซมนะครับ อันนี้เป็นหัวเข่าขวา ตรงนี้เป็นรูปร่างของพระบาทซ้าย เนื้อมีการเซตตัวนะฮะทั้งวงแขนด้วยนะครับ ผิวเป็นตะปุ่มตะป่ำธรรมชาติงดงามมาก อันนี้เป็นหัวเข่าซ้าย ตรงนี้เป็นเส้นชายจีวร วงแขนนะฮะมีการ เซตตัวเส้นสายขยุกขยิกนะฮะ ผิวตรงหน้าท้องเป็นตะปุ่มตะป่ำเป็นผิวมะกรูด หน้าอกก็เช่นเดียวกันนะผิวเป็นผิวมะละผิวมะกรูดนะครับ ซอกแขนค่อนข้างจะลึกนะฮะ เห็นร่องรอยของการเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพในส่วนที่ลาดเอียง พื้นที่ส่วนต่ำก็มีปูนงอกขึ้นมา ตรงหน้าอกเราก็เห็นร่องรอยของลักที่ยังหลุดไม่หมด พระเกศฮะ น่าจะจรดซุ้มนะฮะ พระพักก็มีการเซตตัวนะฮะ ผิวเป็นตะปุ่มตะป่ำพระลักษณะแบบนี้ถือว่าเป็นพระที่ดูง่ายนะครับ องค์นี้ลักษณะการเก็บก็น่าจะเก็บในพื้นที่ที่มีความชื้นพอสมควรนะครับ เรามาดูองค์พระด้วยกล้องกำลังขยายสูงกันครับ เริ่มจากพระพักตร์นะฮะ ข้อศอกหรือลำคอค่อนข้างสูงนะฮะ ในส่วนที่ลาดเอียงตามไหปลาร้าตามหลักหัวไหล่ ก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน พระอุระก็มีการเซตตัวนะฮะผิว เป็นตะปุ่มตะป่ำ บริเวณหน้าท้องก็เช่นเดียวกันนะฮะ ภาพแบบนี้ดูง่ายนะครับ สังเกตดูวงแขนนะฮะ เส้นสายขยุกขยิก มีมวลสารปรากฏให้เราเห็นตรงนี้เป็นดินกำแพงนะอันนี้ก็เป็นดินกำแพงนะครับ ในส่วนที่ลาดเอียงตามสีข้างนะฮะก็มีลักษณะของการเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพมีปูนงอกขึ้นมา ตรงนี้เส้นชายจีวรใหญ่นะครับ เส้นแซมใต้ตัก หัวเข่าขวา ตรงนี้เป็นรูปร่างพระบาทซ้าย ตรงนี้เป็นฐานบัวนะครับ ร่องรอยของรักเก่าที่ยังหลุดไม่หมด ตรงนี้เป็นเส้นของฐานสิงห์ มีดินกำแพงอยู่ตรงนี้นะฮะ อันนี้เป็นฐานล่างสุดนะครับ เนื้อเป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับเป็นผิวโลกพระจันทร์ ผิวมะกรูด ร่องรอยของรักที่ยังหลุดไม่หมดปรากฏให้เราเห็น เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันครับ ด้านหลังเราจะเห็นลักที่ยังหลุดไม่หมดค่อนข้างจะเยอะนะฮะแต่ว่า มีปูนงอกขึ้นมาแทรก งอกขึ้นมาทับ มีลักษณะแบบนี้นะครับ มีมวลสารนะฮะเป็นดินกำแพง ลักก็ค่อนข้างจะหนานะฮะสังเกตดูความสูง ปูนงอกขึ้นมาทุกจุดเลยนะฮะ งอกแทรกลักด้วยนะครับ เศษลักเศษฐาน เดี๋ยวเราจะหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ตรงมุมเดิมนะฮะก็คือมุมนี้ ตอนนี้หยดน้ำยาลงไปแล้วนะฮะ การหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ก็ถือว่าเป็นการพิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับ ถ้าพระที่มีการสร้างด้วยปูนเปลือกหอยแล้วก็ มีอายุเก่าถึงยกน้ำยาเราหยดลงไป ก็จะเกาะเป็นเม็ดกลมแบบนี้นะครับไม่กระจายหายไป ฟองอากาศก็ขึ้นมานะฮะ ก็ถือว่าโอเคนะฮะพระองค์นี้ ก็เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุคนะครับ และเป็นพระสมเด็จปูนปั้นตาม บันทึกตามตำราที่บันทึกไว้นะครับ สมัยก่อนนะฮะครูบาอาจารย์ท่านบันทึกไว้ว่า พระสมเด็จนะฮะถูกเรียกว่าเป็นพระปูนปั้น ก็เนื่องจากส่วนผสมหลักนะฮะ ที่นำมาสร้างพระก็คือใช้ปูน เป็นปูนเปลือกหอยหรือปูนหินนะครับ เป็นส่วนผสมหลัก ก็ไม่ต่ำกว่า 90% นะฮะ นอกนั้นก็เป็นพวกมวลสารต่างๆตลอดจนผงวิเศษผงพระพุทธคุณ นะครับ ส่วนเรื่องสีบนองค์พระนะฮะ ก็ น่าจะมีหลายสาเหตุนะฮะ เกิดจากสภาพแวดล้อมเกิดจากน้ำลัก ที่คุมไว้ นะฮะ หรือเกิดจากยางไม้ ที่ถูกทาไว้นะครับ แต่ว่าเวลาปูนงอกออกมาหรือ เราดูพระที่มีการหักนะฮะเนื้อในก็เป็นสีขาว ของปูน นะครับ นอกจากพระ สมเด็จสัตตสิริ ที่มีสีเดียวนะฮะ จะมีการผสมแม่สีลงไป ทำให้เวลาเรา ดูพระที่แตกหักก็จะมีสีเหมือนผิวขององค์พระนั้นๆนะครับ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ พระประธานนะครับพุทธศิลป์ยุคปลาย ก็มีความงดงามสมบูรณ์นะฮะ เส้นสายไม่มีเส้นตรงไหนขาดเลยนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก็ชัดเจนนะครับเป็นพระที่ดูง่าย และก็มีเอกลักษณ์ของวัดระฆังก็คือมีการลงรักไว้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ